เอาละครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม VS Harmony นะครับผม เป็นเกมที่ เราจะได้รับบทเป็นบิลิบิลินะฮะ ใช่ปะ เราเป็นบิลิบิลิใช่ไหม โอเค ถือว่าเป็นเกมแนวถามตอบถ้าตอบไม่ถูกเกมก็จะไม่ดำเนินต่อนะครับได้ยินมาอย่างนี้ ไม่รู้มันเป็นเกมยังไงเพราะฉะนั้น เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า บทที่1วี อะไรอ่ะ ทำไมมีทางเลือกเยอะแยะ งง VT เด็กขี้เหงาI'm happy I don't be wake up please don't do it อยากตื่นไหม ก็ต้องตื่นแหละเนาะ ไม่ เปิดมือถือมีอะไร สวัสดี สวัสดีครับ ชื่ออะไรหรอ VT และคุณล่ะ สวัสดี VT ฉัน IV โอ้โหชื่อ ธรรมชาติตั้งให้ปะเนี่ย เป็นไงบ้าง IV รสชาติอะไรอ่ะ เป็นยังไงบ้าง ตอบว่ายังไงดี ก็ต้องตอบว่าดีทำไมมันแปลแบบแปลกๆวะ เราเปลี่ยนภาษาอังกฤษไป ไม่ <laughs> เป็นไรผ่านนี้เอาเป็นภาษาไทยไปก่อนแล้วกัน โอ้คือ น่าจะหมายถึงว่าเฮ้ยเยี่ยมไปเลยนะครับ ไม่น่าจะได้ไปแล้วคุณล่ะ เหงา เหงาอย่างไรทักแชทได้จ้า เราคุยกันได้ไหม ดูดีมากเลย ฟังดูดีนะ บอกเกี่ยวกับเธอหน่อยสิ ผมอายุ16ผู้หญิงไม่ใช่ ฉันชอบเกมและกระต่ายเอ้าเธอเป็นกระต่ายไม่ใช่เลยบอนนี่ แล้วคุณล่ะให้ข้อมูล ผมอายุ18แล้วก็ชอบวิดีโอเกม โอ้ไอ้แก่ฮะ อยู่ๆมาด่าผมแก่เฉยเลยงง คุณชอบเกมอะไร VS Harmony เกมแนวร่วมมือและการผจญภัย เหมือนสวนพระจันทร์ฮะว่าอะไรเหมือนสวนพระจันทร์งง โอ้เกมนั้นทำให้ฉันหลงไหล สักวันเราจะอาจจะเล่น อาจจะเป็นพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ พรุ่งนี้เนาะ แน่นอน ก่อนนอน ฉันขอดูรูปคุณได้ไหม ขอดูรูปเหรอ เราเพิ่งเจอกันเนี่ย ให้ อย่างน่ารัก โอ้ หน้าตาดี หน้าตาทีวี ถึงตาคุณแล้วล่ะ คุณอยากเห็นรูปแบบไหน เซลฟี่ รูปพิเศษ ทำให้ฉันแปลกใจ เซลฟี่แล้วกัน ธรรมดา ธรรมดา อู้ เอ๋ น้องตาย ช่างสวยงามจริงๆ It's a beautiful นะ ขอบคุณค่ะ เอา เป็นผู้หญิงแล้วเหรอ ฉันต้องไปนอนแล้ว ลาก่อน แล้วพบกันใหม่นะคะ เอา กูก็เป็นผู้หญิงเลยเนี่ย ไม่มีหวนกลับวันถัดไป ฉันรู้สึกโดดเดี่ยวอีกครั้ง บางทีฉันควรเขียนถึงเขา สวัสดีครับ ไม่ตอบ จะรอใหม่นะ สวัสดี ไม่ตอบเว้ย สวัสดีครับ ทำไมอ่ะ แต่คุณบอกว่า นั่นคือเมื่อวานฉันเสียใจ ฮะ เป็นอะไร ลาก่อนวะ ฉันไม่ควรตื่นขึ้นมา ฉันรู้สึกแย่สุดๆ อะไรอ่ะ เอ๊ะ ก็อยู่ตรงนี้นี่ น้องตาย คุย ไอวีเหรอ คุณคือวอทอ มาทำอะไรที่นี่ เดินเล่น ทำไมถึงไม่ตอบแชทล่ะ คุณก็จะทำเหมือนกัน ฮะ ทั้งๆที่คุณพูดกับฉันอีกแล้ว ดูเศร้าๆเป็นไรอ่ะ ร้องไห้ทำไม ไม่อยากจะพูดถึงมันเลย คุณบอกว่าสิ่งต่างๆเปลี่ยนไป ฉันคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะ แต่พวกเขาแย่ลงจริงๆใช่ไหม วีทีฉัน ขอโทษที่ทำแบบนั้นนะ ฉันรู้สึกโดดเดี่ยวและเศร้าและหวาดกลัว เรามาเริ่มต้นและเป็นเพื่อนกันได้ไหม ตอบไม่ดีวะ ไม่เอาไม่เอา น้องอาจจะมีเรื่อง แน่นอน ไปเดินเล่นกัน จะช่วยให้ใจเย็นลงนะ ใช่ บทที่3รู้สึกดีขึ้นหรือยัง ใช่ ตอนนี้ฉันใจเย็นขึ้นแล้ว ฉันยังคงสัมผัสได้ถึงเสียงที่สั่นเทาของคุณ ไปกันต่อเถอะ ฟังนะ ไปที่ม้านั่งตัวนั้นเพื่อพักผ่อน รู้ไหมวีทีฉันรู้สึกเหมือนคุณช่วยฉันไว้ เพราะสิ่งที่คุณพูด คุณเห็นไหมที่คุณส่งข้อความและเมื่อคุณคุยกับฉันอีกครั้งวันนี้ คุณทำให้ฉันสงบและฉันลืมทุกอย่างที่ทรมานแม้แต่ครู่เดียว และเหนือสิ่งอื่นใดฉันไม่รู้สึกโดดเดี่ยว ขอบคุณนะวีที ความจริงก็คือฉันมีความสุขเล็กน้อยที่ได้รับข้อความของคุณ ฉันรู้สึกเหงาและเศร้า ฉันเฝ้ารอใครสักคนที่ไม่กลับมา แฟนเหรอ เรายังคงเดินอยู่ ฉันอยากไปเที่ยวสวนกับคุณต่อ ไปได้สิ ไปกัน คุณรู้ไหมว่าทำไมทุกอย่างดูว่างเปล่าและรกร้าง ไม่ฉันตื่นขึ้นทุกอย่างก็เป็นแบบนั้นแหละ ข้างกายฉันมีเพียงฉันคนเดียว แต่ไม่อยากจะพูดถึงมันหรอก ดูสิวิธีเรามาถึงชิงช้าแล้ว เราจะไปที่ไหน ชิงช้าไหมชิงช้า ไปนั่งไกวชิงช้าเล่น สนุกอะไรเบอร์นี้ สนุกกับการแกว่งคนเดียวอีกนะ อุ๊ย ปิดตาทำไมวะ อย่าเปิดจนกว่าฉันจะบอก ตอนนี้ เปิด เฮ้ย ทำไม มันน่าทึ่งมาก ทำไมมันเป็นสีดำ จำไม่ได้แล้ว ฉันใช้เวลาส่วนใหญ่กับการนอน โอ้ย เหมือนกูเลย <laughs> ตอนนี้คุณไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไปแล้ว จำได้ว่าเราจะไปเล่นมูนการ์เด้นด้วยกันนะ ฮาเวดมูนปะ หลังจากนั้นเราจะเล่นยังไงดี แน่นอน ฉันต้องกลับบ้านแล้ว คุณจะพาฉันไปที่ สุสานตานาไหม ไม่พาไปได้ไหม <laughs> ไป เดี๋ยวพากลับบ้าน มือของคุณอุ่นมากเลย และคุณก็เย็นมาก เอ้าทำไมมือเย็นนะ ฉันชอบนะ ใบหน้าคุณเพิ่ง ทำฉันช่างน่าเอ็นดู น่าเอ็นดูเฉยเลย งง ดีที่เราอยู่ที่นี่ และสามารถก้าวไปข้างหน้าด้วย ตัวเองจากที่นี่ขอบคุณนะวีที ลาก่อนดูแลตัวเองด้วย บาย คุณเชื่อม ต่อมาถึงเมื่อ คุณเล่นอะไรวะ อย่าเพิ่งกลับบ้าน ฉัน อย่าทำแบบนั้นวีที จะพบความทุกข์มากขึ้นเท่านั้น นั่นคือสิ่งที่คุณต้องการนะ จำไว้ว่าคุณสัญญากับฉัน ตอนนี้กลับบ้าน แต่โอเค บังคับกลับบ้านเฉยเลยไม่อยากกลับโว้ย จะไปดูน้องกระต่าย แชท เฮ้ย แชทอะไรกันอ่ะ อ่านด้วยดิ เหมือนเราจะแชทกับน้องกระต่ายนะครับ ตามจังหวะแล้วทำให้ เมล็ดเดือเบ่งบาน เอ๊ะ ตึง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  ตึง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 โอ้ยตีบัง ตึงเฮ้ย ตึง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  ลดยับลดยับ เต็มเต็มเต็มแน่นอนเฮ้ยน้องกระต่ายไม่ลดเลยอะ ทำไมอะ เราต้องลดให้น้องอ่ะไม่ใช่ ผมกดให้น้องกระต่ายแล้วนะเมื่อกี้แต่มันไม่ติดอ่ะ เออ เออ เอาเล่นเอาอะไรนะ แชทกับน้องครับ คุยอะไรกันไม่เห็นได้อ่านเลย เฮ้ยคุยอะไรกันอ่านด้วยดิ EP 5ว่าน่าจะเป็นเกมสั้นเพราะฉะนั้น เดี๋ยวไว้มาต่อกันแล้วกันนะครับ อาจจะปรับเป็นภาษาอังกฤษ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามเจอกันใหม่ปีหน้านะครับ See you later Goodbye ครับผม See you เลยนะ